สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหนึ่ง หนึ่ง and book นะคะ วันนี้หนึ่งจะมาทำ vlog week นะคะ ในการอ่านหนังสือก็เราจะได้มาอ่านหนังสือด้วยกัน ก็หนึ่งเลือกหนังสือมาสามเล่มนะคะ ที่จะอ่านใน week นี้นะคะ เรื่องแรกที่หนึ่งเลือกมานะคะ ก็คือเอเลนอยสบายดีค่ะ เรื่องถัดมานะคะก็คือ The Book Thief ค่ะ จอมโจรขโมยหนังสือค่ะ เล่มนี้ค่อนข้างหนาเลยนะ ส่วนเล่มสุดท้ายที่หนึ่งจะอ่านใน week นี้นะคะ ก็คือนี่เป็นหนังสือแนวพัฒนาตัวเองนะกำจัดข้ออ้างสุดท้ายออกจากชีวิตค่ะ ก็มาดูกันว่า week นี้นะคะหนึ่งจะอ่านได้หมดหรือเปล่า ส่วนตัวเป็นคนอ่านหนังสือค่อนข้างแบบถ้าแบบไม่มีอารมณ์อ่ะก็จะอ่านค่อนข้างช้านะคะ ก็เลยแบบว่าอยากมาทำ challenge ในการอ่านหนังสือใน week นี้ว่าจะอ่านจบหรือเปล่า เวลาหนึ่งแบบว่ารีวิวหนังสือนะคะ ส่วนมากอ่ะหนึ่งจะเขียนสคริปต์ไว้ใน iPad ค่ะ ส่วนถ้าตัดต่อก็จะใช้เป็น MacBook นะคะ ก็ข้างหลังที่เห็นว่ามันเป็นหนังสือใช่ไหมพอดีแบบทำเปิดกูหนังสือไปแล้วก็ต้องแบบว่ามานั่งแพ็คหนังสือ เพราะว่าเวลาหนึ่งเก็บหนังสือใช่ไหมหนึ่งจะเก็บแบบว่าใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็มีกันชื้น อันนี้กันฝุ่นแล้วก็ <laughs> กันชื้นก็ไว้กันชื้นนะเพราะว่า ประสบปัญหาหนังสือแบบว่า มันเป็นจุดๆอะไม่รู้เหมือนกันว่าแบบทำไมเออแล้วก็แบบว่าจะมีแบบว่าเป็นสันเป็นแบบว่า เป็นมุมๆอ่ะเอออันนี้หนึ่งตัดแล้วนะแล้วมันก็ชอบไปแบบจิกหนังสืออ่ะพอจิกหนังสือมันก็จะทำให้หนังสือมันเป็นรอย นี่นี่มีแผนที่ด้วยนะ ที่เมืองแมนฮัตตัน เออ ก็จะเก็บไว้ในซิปล็อกด้วยกัน หนึ่งชอบที่คั่นหนังสือรูปน้องนาคมากเลย เวลาแบบ ไปซื้อหนังสืออะแบบอันเนี้ยเขาจะแบบชอบให้เป็นน้องนาคแล้วก็แบบว่า เคยมีแบบน้องนาคนั่งแบบบัลลังก์ Game of Thrones ด้วยนะ น่ารักมาก
เกือบหมดแล้วเพราะว่าต้องรอ เปิดมาเหมือนแบบอย่างไอตัวสอบเจนก็คือปักหลัก แล้วก็เดี๋ยวต้องรอเกรดดีเจว่า
ก็วันนี้เดี๋ยวหนึ่งไปถ่ายรูปรีวิวหนังสือด้วยนะคะ หนังสือที่หนึ่งเลือกมาที่จะถ่ายรูปรีวิวมีสามเล่มค่ะ กำจัดข้ออ้างสุดท้ายออกจากชีวิต เอเลนอร์สบายดี นี่เราใช้ชีวิตยากเกินไปหรือเปล่านะ ก็เล่มนี้นะคะหนึ่งอ่านจบมาได้สักพักแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายรูปลงรีวิวเลย ก็เลยคิดว่าจะไปถ่ายพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ ก็หนึ่งคิดว่าจะไปถ่ายชั้น สี่สิบห้า กับชั้น G นะคะ ก็เดี๋ยวไปกันเลย หนึ่งถ่ายเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะหนึ่งถ่ายแค่ชั้น สี่สิบห้า ชั้นเดียวนะ เพราะว่าเหมือนฝนจะตกเลยก็เลยรวบยอดทั้งสามเล่มนะคะ ถ่ายที่ชั้น สี่สิบห้า ชั้นเดียวเลยค่ะ ที่ไปถ่ายรูปรีวิวนะคะหนึ่งไม่ได้เงินนะ แค่แบบทำไปเพราะว่าเป็น passion ล้วนๆเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งอ่ะชอบไปสิงอยู่ในแท็กรีวิวหนังสือค่ะ แล้วก็แบบชอบไล่อ่านไล่อ่านอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเจอคนที่มารีวิว ค่ะแบบไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เวลาเราจะแบบอยากจะหาหนังสืออ่านเล่มใหม่หรือว่าเล่มไหนดีอะไรเงี้ยเออก็จะค่อนข้างมีข้อมูลค่อนข้างน้อยมากทั้งๆที่เราอ่ะเอาตัวเองอ่ะเข้าไปแบบในแท็กทั้งแบบ Twitter Instagram อะไรแล้วก็ดูทั้งใน YouTube อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันยังแบบ ไม่ไม่เพียงพอต่อความต้องการอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งที่แบบรีวิวเพื่อสามารถประกอบการตัดสินใจซื้อหนังสือได้เพราะว่าหนังสือเดี๋ยวนี้ก็แบบว่าราคาไม่ได้ถูกนะ เวลาหนึ่งซื้อหนังสือสักเล่มอะค่ะ ก็จะพิจารณาแล้วก็แบบจะเขียน list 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 ก็หนึ่งเจอหนังสือที่ดีหนังสือแบบสนุกสนุกจากในรีวิวแท็กนี้มากๆอะไรเงี้ย เวลาอ่านหนังสือที่เราอ่านจบแล้วค่ะหนึ่งก็จะชอบมารีวิวแบบในแท็กนี้เพราะว่าจะได้ให้คนอื่นมาดูเพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อหนังสือได้ ก็คืนนี้นะคะมาอ่านเอเลนอยนะ เพราะว่าอ่านไปก็เบื่อเบื่อนิดนึงนะ ก็เลยอยากมาเปลี่ยนเป็นอ่านเอเลนอยค่อนข้างเขินนิดนึงนะแบบหน้าสดแล้วก็มันมืดแสงไม่ค่อยมีค่ะ หนึ่งไม่ได้เชียร์แมนยูนะหนึ่งเชียร์สเปอร์ค่ะท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะ ก็เดี๋ยวหนึ่งอ่านเล่มนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าใกล้จะจบแล้ว หนึ่งอ่านเล่มนี้จบแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวหนึ่งจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้เต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ week นี้หนึ่งค่อนข้างอ่านหนังสือช้ามากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวหนึ่งมาอ่านเอเลนอยต่อนะคะ หนึ่งเจอน้องนางนั่งมาลังเกลโตแล้วค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวหนึ่งจะอ่านเอเลนอร์สบายดีให้จบเลยนะคะ หนึ่งอ่านเรื่องเอเลนอร์สบายดีจบแล้วนะคะ ก็จากทั้งสามเรื่องนะคะ ที่เลือกมาอ่านในอาทิตย์เนี้ยหนึ่งอ่านจบได้แค่สองเรื่องเองค่ะ ส่วน The Book Thief ค่ะหนึ่งยังไม่ได้อ่านเลยแบบอ่านแบบผ่านๆไปประมาณแบบสิบหน้าอะไรเงี้ย รู้ว่าแบบมันเป็นเกี่ยวกับแบบเรื่องยมทูตที่เป็นคนบอกเล่าแบบเรื่องราวอะไรอย่างงี้แค่นี้เฉยๆเลยค่ะ ส่วนเอเลนอร์สบายดีนะคะ เป็นเล่มที่หนึ่งอ่านจบแล้วค่ะ เป็นเล่มที่หนึ่งว้าวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนจบเนี่ยทำให้หนึ่งอึ้งมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกถึงการเจริญเติบโตของตัวเอเลนอร์เลยค่ะ และอยากบอกว่าเอเลนอร์เธอไม่ใช่คนที่สบายดีเลยค่ะ เรื่องย่อของเล่มนี้นะคะ เอเลนอร์ ออลิเฟนต์ใช้ชีวิตได้อย่างสบายดีโดยลำพังมาตลอด เธอไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่มีปริศนาอักษรไขว้ พิซซ่า วอสก้า และได้คุยโทรศัพท์กับแม่ทุกคืนวันพุธก็พอแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งเธอกับเรมอนหนุ่มไอทีสุดเนิร์ด บังเอิญได้ไปช่วยเหลือชายชราที่เป็นลมหมดสติอยู่บนทางเท้า แล้วหลังจากนั้นเรมอนก็เริ่มเข้ามาในชีวิตของเอเลนอร์ เล่มนี้ดีมากๆเลยค่ะ จากเด็กที่ถูกทารุณกรรมในครอบครัว สูญเสียคนที่รัก แล้วก็เผชิญทุกอย่างด้วยตัวเองมาโดยตลอด และไม่ร้องขอความช่วยเหลือจากใคร เป็นเล่มที่หนึ่งประทับใจมากๆเลยค่ะ ตอนจบแบบอึ้งมากๆ หนึ่งรู้สึกสงสารเอเลนอร์มากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆที่หลังจากนี้เอเลนอร์จะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วค่ะ แล้วก็หนึ่งประทับใจเล่มนี้มากๆเลยค่ะ ส่วนเล่มกำจัดข้ออ้างสุดท้ายออกจากชีวิตนะคะ พออ่านจบหนึ่งก็โอเครู้สึกชอบเหมือนกันค่ะ เป็นเทคนิคกำจัดข้ออ้างอย่างได้ผล จนคุณไม่อาจที่จะหาเหตุผลที่จะไม่ลงมือทำอีกต่อไปค่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่อ่าน The Book Thief ไม่จบ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้หนึ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ